สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางรอบดึกนะครับ ก็จะมีลาวสตาร์ VIP แล้วก็ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับช่วงนี้แนวทางก็เดินไม่ค่อยดีนะครับเมื่อคืนนี้ก็ ลาวสตาร์ VIP นั้นหลุดนะครับส่วนลาวกาชาดมาแค่เด่นหนึ่งนะครับพี่ๆมาแค่เด่นหนึ่งนะครับเนาะ ก็ผมให้ไปน่าจะหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับเข้ามาหนึ่ง แปดนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ก็พลาดแต้มเดียวนะครับเน้นสอง สี่ออกสาม สี่นะครับก็ ต้องขอโทษพี่ๆจริงๆนะครับช่วงนี้แนวทางนะครับ เรามาดูกันในค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆ ค่ำคืนของวันอาทิตย์นะครับ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ที่ผมคิดคำนวณได้นะครับวันนี้ก็จะเป็นในที่เลขสอง เลขหก สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขสอง หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ดนะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่ หกสองหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนแนวทางลาวกาชาดนะครับ ลาวกาชาดผมได้สามแล้วก็เจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดแปด สามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปดนะครับเม็ดเดียวให้ไปที่เจ็ด สาม เจ็ดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมได้ศูนย์แล้วก็หกนะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่ เลขหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หกหนึ่งนะครับหกสาม หกสี่เม็ดเดียวผมให้ไปที่ศูนย์หก สามนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับลาวสตาร์ VIP นะครับออกผลสี่ทุ่มตรงนะครับลาวกาชาดออกผลห้าทุ่มครึ่งนะครับส่วนดาวโจนส์ VIP ออกผลเที่ยงคืนสิบห้านาทีนะครับพี่ก็รอลุ้นนะครับพร้อมๆกันได้นะครับค่ำคืนนี้ ก่อนออกไปนะครับผมก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ได้แนวทางตัวเด่นนะครับจากผมหรือว่าจากอาจารย์แอดท่านอื่นนะครับอยากลองเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคดูนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับก็ไปสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับพี่ๆสมาชิกเนาะ นะครับแอดมินบ้านนี้ใจดีนะครับผม ก็ในค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆโชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ